สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HoMSUA วันนี้ผมมีนักเตะอยู่คนหนึ่งครับที่อยากจะพูดถึงเขา เหมือนเป็นความชอบส่วนตัวที่แอบมองเขาอยู่ว่าพัฒนาการของเขา ในฤดูกาลนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับ เขาคนนั้นคือฮาวี่ เอเลียต มิดฟิลด์ ร่างเล็กของหงส์แดงลิเวอร์พูล ก่อนอื่นเลยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง HoMSUA ของผมหน่อยนะครับ หากเพื่อนๆที่บ้าฟุตบอลชอบผมฝากหน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับ ผมมาเริ่มเลยแล้วกันนะครับสำหรับ ฮาวี่ เอเลียตนั้น สำหรับผมในมุมมองของผมนั้นก่อนหน้านี้เนี่ย เป็นนักเตะที่มีแววอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่า เหมือนเขายังไม่หลุดจากคำว่าดาวรุ่งออกไป แต่ในฤดูกาลนี้ครับ ผมว่าเขาน่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่า สิ่งที่เขาทำเวลาเขาโดนเปลี่ยนลงมาหรือแม้กระทั่งในเกมยูโรปาลีก หรือผลงานใน U21 ของอังกฤษ ตรงนั้นเดี๋ยวแยกไว้ก่อน แต่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่าในผลงานของลิเวอร์พูลที่ณเวลานี้ที่เขาเป็นอยู่ครับ จากฤดูกาลที่แล้วถ้าใครจำได้หรือก่อนหน้านี้ฮาวิเอเลียต ลงมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าลงมาเพื่อปิดเกมเพื่อมาเหมือนบอลห่างแล้วบอลขาดแล้วให้มาวิ่งไล่บีบพื้นที่คู่แข่ง แต่ณเวลานี้ครับเจอร์เก้นคล็อปค่อนข้างไว้ใจเขามากนะครับ เขาสามารถพลิกเกมได้ลงมามีความขยันในความขยันเขามีอยู่แล้ว การจ่ายบอล ตรงนี้เขามีพัฒนาการที่เห็นได้ชัดและที่สำคัญเลยครับ เขามีทีเด็ดในเรื่องของลูกยิงไกลซึ่งผมมั่นใจว่าคล็อปคงจะเคี่ยว เข็นให้เขาเนี่ย ทำในลักษณะแบบนี้ ซึ่งผมมองว่า ฮาวิเอเลียตเนี่ย มีพัฒนาการที่ค่อนข้างก้าวกระโดดเพียงแต่ว่า ในทีมของลิเวอร์พูลมีในกองกลางเนี่ยมีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไล หรือเคอร์ติสโจน ยังไม่รวมไบรอันกราเฟนแบร์กอีก และอีกหลายคนนะครับ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่สำหรับผมฮาวิเอเลียตในฤดูกาลนี้ หลุดกับคำว่าดาวรุ่งไปแล้วครับ เขากำลังจะก้าว ไปเป็นนักเตะในระดับท็อป ผมในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมมองถึงขนาดว่าอีก2ปีข้างหน้า อันนี้อาจจะมองแบบ เข้าข้างหรือเปล่าผมไม่มั่นใจแต่ในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าเขามีโอกาส อีก 2-3 ปีแล้วกันนะครับ เขามีโอกาสที่จะเป็นแบบแบร์นาโดซิลวาเลยผมอาจจะดูแบบฟังแล้วอวยเขาไปนิดนึงนะครับแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองอย่างนั้น เนื่องด้วยเขามีถนัดเท้าซ้ายและเล่น เป็นตัวกลางขออภัยครับเป็นตัวกลางที่กึ่งออกมาทางเยื้องๆทางขวาหน่อย ประมาณนั้น ซึ่งผมมองว่า เขามีศักยภาพพอที่จะเป็นแบบนั้นถ้าเขาได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องแต่อย่างที่บอกครับ ในแผงมิดฟิลด์ของกองกลางลิเวอร์พูลเนี่ยมีความขับเคี่ยวกันค่อนข้างสูง ที่แน่ๆคืออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เนี่ยยืนพื้นแน่นอน โดมินิกโซบอสไล ค่อนข้างเด่น ขาดไม่ได้ไปซะแล้ว ถ้าเกิดว่าเหลือแค่หนึ่งตำแหน่งที่ต้องขับเคี่ยวกันแต่ไม่เป็นไรครับ ฮาววี่ เอเลียตแววตาเขาสู้เขามุ่งมั่น ผมมั่นใจ ว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้า เขา จะต้องเป็นนักเตะที่คล้ายๆแบร์นาโด ซิลวาหรือ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการวิเคราะห์ของผมเป็นเพียงความชอบส่วนตัวและการดูบอลที่มองนักเตะคนไหนแล้วก็มาวิเคราะห์ในมุมมองที่เรา ชอบ คาดการเอาไว้เท่านั้นเองครับ ไงผม หากผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับอาจจะดูเขินนิดนึงผมไม่ค่อยกล้าสู้กล้องเท่าไหร่ นะครับแต่พยายามที่จะถ่ายทอดหรือว่า วิเคราะห์ในมุมมองของตัวเองในความเป็นนักฟุตบอลแล้วก็บ้าบอล ของผมเท่านั้นยังไงผมฝาก ขอบพระคุณและกราบขออภัยหากในมุมมองของผมไม่เป็น ที่ถูกตาต้องใจของใคร นะครับผมขออภัยจริงครับ แล้วก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยขอบพระคุณมากเลยครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ